อัดวิดีโอนะคะ
แน่
อันนี้คุณเป็นแขนะคะ เป็นแม่งาน ก็หายไปไหนไม่ได้เพราะเงินอยู่ในนี้หมดเลย
ก็ ที่ผ่านมาเพราะเขานะคะ ที่ลำบากตากตามกันมา
อันนี้พี่กิ่มนะคะ
ที่ลำบากตากตามกันมาก็เพราะเขานะคะไม่ต้องห่วงค่ะ
อันนี้เป็นพยูนเกยตื้นขึ้นมานะคะ
ทุกตายค่ะ
<laughs> พี่สองนะคะ อันนี้พี่หลังนะคะ เป็นกิ๊กของพี่สองอีกทีนึงนะคะ
ปลาอะไรนั่นปลาแซลมอน
อันนี้พี่ชาตินะคะ
กัปตันจ่าฝูง
โอเคเป็นจ่าฝูงนะคะ
ถ้าไม่เลยไม่ใช่จ่า
อันนี้เป็นพี่อ้วนนะคะ
ขี้เมาประจำทริป
โอเคค่ะ ฮัลโหล อัดวิดีโอ
เฮ้ยออฟออฟเรือมาออฟเรือลากอยู่เรือ
อันนี้เราอยู่ที่เกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพรนะคะ สองคนนี้ไป
ไม่รอดว่ะใหม่ลำนี้
ทำไม ทำไมไม่รอด
ถ้าไปไม่ได้กลับอ่ะ
ไอ้ไอ้ทำไมไม่ได้
เพราะว่าอะไรไปไม่ได้กลับ
ไอ้เหี้ยเปล่า
<laughs>
เฮ้ย
สไลด์ข้างเลยสไลด์
เพราะว่าอะไรทำไมไปไม่ได้กลับ
มันหมุนน่ะดิ
มันหมุนเหรอ
เออ
ไอ้ท้ายมันอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ ไอ้ท้ายมันอยู่ฝั่งโน้นต้องนั่งจมท้ายมันอ่ะ
ต้องยังไงพี่ กลับกลับมาแล้วสองรอบพี่ไอหัวท้าย
ไม่คนพายต้องอยู่ข้างหลังเนี่ย
ดึงมาดิคือ
ไหนๆก็เปียกแล้วโดดกันไปเลยสองหนุ่ม
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย จบแล้ว พอแล้ว